รถยอดฮิต Honda Jazz ผ่อนถูกเริ่มต้น หกพัน บาท
พร้อมโปรโมชั่นครับผมฟรีดาวน์ขับฟรีหนึ่งปัจจุบันและช่วยค่างวดอีก สามงวดครับผม
ไปดูรถคันแรกกันเลยค่ะ
คันแรกกันนะครับผม คันนี้ครับ
นี่
Honda Jazz ครับผมตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี
อ่า เป็นตัวท็อปเลย
ตัวท็อปเลยครับผมอ่าคันนี้เป็น่คันแต่งซิ่งสไตล์เดิมๆมาพร้อมแม็ก
ใช ถูก
ที อี สามเจ็ด สีทองครับผมคันนี้
อ่า แล้วจะบอกข้างในเป็นเบาะหนังด้วย
เบาะหนังด้วยครับผมอ่า
ถูกต้อง
คันนี้ถือเรียกว่าเป็นรถอีโก้คาร์ผ่อนถูกมาก
ใช่
น้ำมันถูกมากอ่า
ถูก แล้วจะบอกว่าคันนี้นะคะ ตัว เอส วี เนี่ยมี Paddle Shift
เซนชิพครับผม
เป็นระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย
ถูกต้องครับผม
เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี
พันร้อยซีซีครับผม
ตอบโจทย์วัยรุ่นที่ชอบสาย Honda Jazz นะ
Honda Jazz เลยครับ
ใช่แล้ว แล้วก็
แล้วถาม
คันนี้กว้างขวาง
ผ่อนในกล้องหางมาครับผ่อนถูกหาที่จะลดง่ายมาก
อ่า ใช่แล้ว
เหมาะสำหรับพนักงานเงินเดือนนักศึกษาจบใหม่นะครับผมอ่า
ถูก เพราะว่ามันผ่อนเบาๆไง หกพัน
หกพันครับผม
เงินเดือน หมื่นสองพัน ก็จัดไฟแนนซ์ได้แล้ว
จัดได้เลยครับผม
นี่แบบฟรีดาวน์เนาะ
ฟรีดาวน์ครับผม
โอเค ไปดูสีแดงกัน
มาดูคันต่อไปครับ
ไปค่ะ
คันนี้ครับผมเป็น Honda Jazz ครับผมตัว หนึ่งจุดห้า วี ครับผมตัวรองท็อป
ถูก อ่า
คันนี้เป็นสีแดงเลยนิดเลย แต่งซิ่งมาให้ครบทุกอย่างครับผม
ใช่ ครบเซตเลย
ใช่ครับผม ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ผ่อนเริ่มต้นที่
อ่า
หกพัน บาท
ใช่แล้วมาพร้อมกับ
คันนี้มาพร้อมกับ พวงมาลัย Nardi ครับผมอ่าแต่งซิ่งครับผม
อ่าแต่งซิ่งไง
และเป็นเบาะไบค์ด้วยข้างใน
นี่ อ่า
อ่า
เครื่องวัดบูนะคะ จะเป็น Defi
ดิฟฟี่ครับผมแถมให้ฟรี
มามาให้หก ตัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค กระจกมองข้างเป็น Quad Care
นะครับแค่ครับผม
นี่แล้วตัวนี้
มาพร้อมกับ แม็ก อาร์ พี เอส วัน สีเงินครับผม
อ่า
อ่า
สวยนะขอบ สิบห้า
ใช่ครับผม คันซื้อคันนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้ว
ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้ว
ซื้อไปขับได้เลย
ถูกต้อง เป็นรถ
อ่า
ห้า ประตูแฮชแบ็กที่สวยมาก
แฮชแบ็กสวยมากครับผม
ในตระกูล เอ่อเขาเรียกว่านะรูปลักษณ์ของ Honda Jazz นะจะ เป็นเอกลักษณ์
Honda Jazz ครับใช่ครับผม
อ่า ตัว จี อี เนาะโฉม
ตัวใช่ครับผม
จี อี ใช่ ไปดูสีดำ
มาดูคันสุดท้ายครับ แต่งซิ่งแต่เป็นสีดำแทน เมื่อกี้สีแดงอ่า
ไป อ่า เรียกได้ว่าดำสองแดงหนึ่ง
คันนี้ครับ ถูกต้องครับผม เป็น Honda Jazz ตัว หนึ่งจุดห้า ตัว V ครับผม
อ่า โอเค
สองปี สองพันแปด ราคาที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ผ่อนเริ่มต้นที่
จัดไป
หกพัน บาท
อ่า ผ่อนเบาๆ
มาพร้อมกับเบาะไบค์สีแดงถือว่า
โอ้โห
ตัดดำแดงมากเลยครับ เท่มาก
และที่สำคัญมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วย
สปอร์ตหลังให้ด้วยครับคันนี้
นี่ไง แล้วก็แม็กเวลขอบ สิบห้า
ในเวลคอสิบห้าครับผม โอ้โห
ใช่
คันนี้ถือว่าซื้อไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้ว เอาไปขับได้เลย
ถูก แล้วก็ที่รีวิว สาม คันนี้นะคะผ่อน
ครับผม
หกพัน ทั้งหมดเลย
หกพัน ทั้งหมดเลยครับ ตลอดอายุสัญญา
เงินเดือนน้อยอ่าใช่ตลอดอายุสัญญา
อ่า ใช่ครับผม
เงินเดือนน้อยสามารถออกรถได้
ออกรถได้
ใช่ แล้วก็ทุกอาชีพด้วยตอนนี้
ทัวร์ชีพเลยครับผม
แล้วก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่
จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม
ใช่ ฟรีหมดเลยนะ
ฟรีหมดเลยครับผม
ใครสนใจก็รีบมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะหมดก่อนนะ
รีบมาเลยครับผม ครับผม และเรา คันต่อรถรุ่นไหนแบรนด์ต่อไปจะเป็นแบรนด์อะไร รถรุ่นอะไร เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับผม
ใช่แล้ว บ๊ายบาย
บายครับ